สวัสดีครับอยู่กับช่อง YouTube พี่เลิฟรถดั้มเกือบหล่อครับผม อ้าว ทีมงานจอมพระครับ ทรายฝั่งนี้ครับผมทราย
โอเค
สยอ
เอาสปอกไปไหนนั่นน่ะทรายเอามาเทนี้ เอาไม่มีใครโบกให้มัน
โอ้ตะโปตะโปเสียเจียด
รถดินนะครับรถดินเทก่อนเลยนะครับรถดิน
นอ
ใครรู้ตัวว่าคนดินมา ฝั่งซ้ายเลยฝั่งรถแห่นี่เลยรถมา
ดินทราย โอ้ โดดจัด
บล็อกมาจอดนี้ได้ไหมล่ะ เราจะมาทีหลังจะได้จอด
รถเยอะจัดครับ
คนมาม่ามานะครับผม
มามา
เดี๋ยวจะคนมาม่ามาครับ
มาความนี่เชียงนี่ไงมาความ
ซ้ายเลยซ้ายเลยซ้ายเลย
เมกาคันนั้นมาหัวลากคันซีขนมาม่ามาครับ
ถอยเรียงกันเลยเด้อถอยเรียงกันเลย
ชิดขวาหน่อยขวาขวา ฝั่งนี้ขวา ฝั่งซ้ายอ่ะ
ถอยไปติดกองฟางตรงนู้นก็ได้นะ ปอมาทางนี้ปอ
เอออยู่ไหน
นู่นนู่นนู่นใกล้น้องมะนาวอ่ะ
นี่ฝั่งสีเกียรติครับผม
กองฟางอย่าไปโดนตะบุรีเด้อ บอกลุกอ่ะ แอบขวาหน่อยก็ได้แอบฝั่งน้องมะนาวฝั่งนู้นแหละ
เสียปอกหมอความด้านนี้ครับ
คันสีฟ้าใกล้ติดกันสีชมพูก็ได้เด้อ
โอ้วุ่นมากเลยไม่รู้คันไหนต่อคันไหนเลย
คืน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  อ่ะปอตัวนายโนโน
หาที่จอดที่นั่นเลย
คันสีฟ้าแอบแอบคันสีชมพูเลย
นั่นด้านนู้นมันจอดได้เตอร์ด้านหลังน่ะ
นั่นมันจอดต่อเนื่องไปนู่นได้อีกเหรอ
สีชมพูโนตราสีชมพูเนี่ย
เออ
ใกล้น้องมะนาว
มันยาวไปข้างหลังอีกเหรอ มันเป็นดินอย่างเงี้ย
เออติดกันเลย เอ้ยคันหนึ่ง เออแล้วแต่ น้องมะนาว
โอ้เยอะจัด หาแนว ตอนนี้ดินครับทราย
ฝั่งนู้นเต็มยังฝั่งนู้นเต็มยัง รถเปล่ามาจอดฝั่งนี้เลยนะครับรถเปล่านะครับ รถเปล่ามาจอดฝั่งนี้เลยป๊อก ป๊อกมาจอดนี่เลยป๊อก มุมโนตราตรงโต๊ะตะตรอหาเอง อาปลึดนี่ เต็กเต็กเต็กจากลิกแล้ว อ่ะเคยเนี่ยตื้อเปยกายอ่ะผม ทีเดียวแปดรูด้วยอ่ะผม ดังแค่นั้นบอบอ ไม่มีที่จอดบ่ กลับไปจอดอยู่บ้าน เงาะเงาะ
โอ้นี่คันใหม่ๆเลย เพิ่งออกยังไม่ถึงเดือน รถบ้านอะหมู่บ้าปอกนี่ยังไม่ถึงเดือนเลยนี่
ไปนะ
นี่ใหม่ๆ หมู่บ้าปอก
อ๋อ ยังไม่ได้ใช้งานอะไรมั้งเนี่ย
ใช้ได้ไม่กี่ยังไม่ถึงร้อยเที่ยวหรอกมั้ง
เปิดทางคันสีน้ำเงินเรียงกันเลยเรียงกันเลย สวัสดีครับน้องนนท์ แฟนน้องนนท์โอ้ยเจ้ยพ่อแต่
งางา
เยี่ยมเยี่ยม
โอ
ยก้ล้อให้ดูหน่อยดิ สวัสดีครับรถดำสวยๆจารัตนะครับงองอ
สวัสดีสวัสดีเอี่ยวลั่นทุ่งครับเชฟเชฟ
โอ้เสียสัน
เอาสิติดประไซให้ฟังหน่อย โอ้
เอารถดินครับรถดินเลี้ยวขวาครับรถดินเลี้ยวขวา
สายล็อกมาแล้วครับ
ปูนหิน ตรงไปครับข้างหน้าครับ
งะงะ เย้
รถดินเลี้ยวขวาเลยนะครับ เอาไหนล่ะโคชกไปไหน โอ้ โคชกมัวไปถ่ายรูปอยู่
เลือติดลม
เสียสัน คันนี้ ดูสิบดูสิบ
พี่เอกเห็นแต่สลิงอยู่ตรงเนี้ย พี่เอกพี่เอก เห็นแต่สลิงอยู่ตรงเนี้ย เนี่ยเนี่ยเนี่ย พี่เอกพี่เอก
เกือบโลครับเกือบโลครับ
แหมถ้าเกือบรอเนี่ย ลงโฆษณาดีเลย อย่า
เอาเอาไม่
ลงให้รถขายกับข้าวเบิ้ง
เอาละครับประกาศนะครับใครที่เอาโซ่ไปนะครับ เอามาให้ที่ข้างๆรถแห่นะครับกับกู้ภัย
อู้
สว่างจันยานะครับ เอาโซ่มาให้หน่อยครับใครเอาโซ่ไปครับ
เฟืองวิ่งหรือเปล่าเนี่ยน่าจะเป็นเฟืองวิ่งนะครับเนี่ย
เนาะเอา
หัวเขย่าเลยได้เฟืองวิ่ง
อิฐบล็อกนะครับ ประชาสัมพันธ์น้องๆนะครับ มาช่วยยกลงจากรถหกล้อหน่อยครับ
รถของพ่อของพ่อพ่อตาอยู่อยู่ด้วยนะเนี่ย
นี่หรือเปล่า ก็นี่หรือเปล่า ตรงหลังๆนี่หรือเปล่า
จ้าสองคันสามคันอยู่ในนั้นหมดแหละรถน่ะ ตรงไหนครับ น่าจะไว้น่าจะไว้ที่เดียวกันละมั้ง
น้องๆ
โอ้
น้องๆที่ขี่มอเตอร์ไซค์มานะครับ
รถครอบครัว
โอ้มาเต็มลำครับหน้ารถ
รถครอบครัว
ประธานนะครับพาน้องๆมาช่วยยกอิฐบล็อกหน่อยครับ
นี่
โอ้มาเต็มลำเลยนะครับ
โอ้คันนี้ญาติเยอะเด้อโมไม่อาปิงบึบเลย
<laughs>
ยับจอนอ บายบาย
เออ
เย้ รถเสียเมนมาละ เมนมอเจริญตั้งแต่ ตั้งแต่จัดมางานนี้ใหญ่จัดใหญ่จัดเลย
ใช่
ร้อยกว่าคันนะเต็มที่ก็ห้าสิบเนาะ
ห้าสิบหกสิบหกสิบ ทรายครับ นี่จอมพระบางจอมพระ
ทราย อ่าทรายนะครับเนี่ย
รถทรายรถทรายถอยมาเทได้นะครับรถทรายนะครับ
ติดแล้วไม่นู่น
แล้วก็รถดินนะครับ
นู่นวะ
เดก้านู่นอยู่ด้านในอ่ะ
ตรงไหนตรงไหน
คันที่รถครับอยู่ด้านใน
โอ้มันลื่นเนาะ
เห็นไหมหัวขาวๆนู่นนู่นนู่น ตรงตรงหน้าหน้ารถ
ดำเลยคันเขียวดำเลย
มองไปตรงๆอ่ะ
ติดแล้ว โอ้ย
ให้เขาตัดยอดเนี่ยเอาเอาอิฐมาวางไว้ข้างบนเลย
รถรถไม่กล้าถอยไปเลย ร็อกกี้ร็อกกี้ถอยนิดนึง ร็อกกี้ถอยนิดนึงเร็ว ไปนะก้าขวาไปขวาสุดไปเลย ขวาหมด ขวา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 หมด ขวาอีกขวาอีกขวาอีก
นี่เริ่มรอเหมือนกัน
พอพอตรงตรงตรง
แอบรอหรือว่าแอบรอ
อัดกองเลยพอ
ดูดี
โอ้ ซุมซุมเฮ้ โฆษณาตัวเองหน่อยดิ เย้
อันอัน อัน หวมรถสายเข้าตรงนี้ช่องได้ไหม อันครับน้องๆที่
ครับเดี๋ยว ต้องขอจบคลิปนะครับเราชมติดตามตอนต่อไปครับผม